สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่างหลุนนะครับผม ช่างหลุนนะครับวันนี้ น้ำมันยังหลายบ่ช่างหลุน ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวพี่น้อง วันนี้ไปส่งรถไอ้ทางเชียงรายนะครับเนี่ย นะครับ นี่นะครับ ก็รอกันนะครับ จนถึงค่ำเลยนะครับผม พอดี รอช่างหลุนนะครับผมช่างหลุนออกมาช้านิดหนึ่งนะครับ ก็มาจอดรอ ครับอยู่ปั๊มปตท ชุมแพนะครับ ผม อาจจะถึงลูกค้าช้านิดหนึ่งนะครับ นี่ ผม เดินทางออกมาก่อนนะครับ ช่างหลุนก็ตามหลังมานะครับ นัดเจอกันที่ปตทชุมแพนะครับ ก่อนขึ้นเขาน้ำหนาวนะครับ นี่นะครับ รอกันนานพอสมควรหลายชั่วโมงนะครับ ก็จะเดินทาง ไปเชียงรายนะครับ อำเภอเมืองนะครับ ผมบ้านป่าลวกตำบลนางแลนะครับ ครับเป็นบรรยากาศ เปลี่ยนจอ Android ด้วยนะครับผม สีเงาๆเลยนะครับ แมงเยอะพอสมควรนะครับ อยู่กับตัวชุมแพนะครับ ก็ขอบคุณพี่กนกทิพย์นะครับ แล้วก็พี่ธริศถา นะครับที่ สั่งจองรถมาแล้วก็ช่วย กับพี่ธริศสานี้ ไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ว่าช่วยทำบุญงานกฐินมานะครับ ก็ขอบคุณหลายๆท่านนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น FC ทางพัทยานะครับ ก็ช่วย ค่าทำสะพานบุญนะครับ ผมช่วย งานกฐินที่บ้านมานะครับคนละนิดคนละน้อยนะครับ ผม หลายๆท่านนะครับ ขอบคุณอย่างมากครับที่ช่วย ทำบุญนะครับสำหรับท่านที่จะ ช่วยทำบุญนะครับ ในงานกฐินก็ เดี๋ยวผมจะลง หมายเลขบัญชีหน้าคลิปเลยนะครับ ผมก็พี่น้องท่านใดชื่นชอบ เกี่ยวกับรถแท็กซี่ก็สั่งจองมาได้นะครับ แล้วก็ท่านใดมีความประสงค์จะร่วมทำบุญกับทาง เพจของผมนะครับ คือเป็นงานกฐินที่หมู่บ้านบ้านผมไม่ใหญ่นะครับ ไม่มีเจ้าภาพนะครับ ก็ เก็บ ในหมู่บ้านคนละนิดคนละน้อยแล้วก็ขอจากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ในเพจนะครับที่ช่วยมานะครับ ก็จะได้พอประมาณนะครับ ผม สำหรับท่านใดที่จะทำสะพานบุญร่วมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่หมายเลขบัญชีธนาคารไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ผม พี่น้องท่านใดชื่นชอบเกี่ยวกับรถ แล้วก็ชื่นชอบเกี่ยวกับการทำบุญการสะสมบุญนะครับ ก็ ทักมาได้นะครับช่วงนี้ก็ มีรถนะครับขออนุญาตนะมีเสียงคลิปมอเตอร์ไซค์ก็ มันอาจจะเสียงดังนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่หมายเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนะครับก็พี่น้องท่านใดจะร่วมทำบุญก็เชิญได้นะครับคนละนิดคนละน้อยตามกำลังศรัทธานะครับผม นะฮะนี่ก็จะไปส่งเชียงรายนะครับผมนะครับ ไปส่งเชียงราย บ้านป่าลวกตำบลนางแลนะครับผมอำเภอเมืองนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ รอช่างหลุนกันนะครับ เดินทางต่อนะครับก็จะไปพักกันเพชรบูรณ์นะครับไปนอนกันแถวเพชรบูรณ์ นะครับผม ขอบคุณทุกคลิปนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามาชมคลิปนะครับก็กดไลค์กดแชร์ผมตลอดนะครับผม ขอบคุณอย่างมากนะครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมนะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับคันนี้เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผมงบ 159,000 เป็นงานลอกสีนะครับคันนี้ ก็มีราคาเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นพวกจอยดอยแล้วก็พ่นเป็นหม้อน้ำเป็นปั๊มน้ำเป็นมอเตอร์นะครับลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมที่ให้ ช่วยอุปการะนะครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณอย่างมากเลยครับสวัสดีครับ